สวัสดีค่ะเด็กๆ คาบเรียนวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กบ แม่กบมีบอใบไม้สะกด ภาระงานเราวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆโยงเส้นไปหาการเขียนสะกดคำที่ถูกต้อง ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปฝึกอ่านแล้วก็ดูตัวอย่างการเขียนสะกดคำกันก่อนนะคะ จิบ จอ อิ บอ จิบ การเขียนสะกดคำเราเคยเรียนผ่านมาแล้ว คุณครูบอกว่าให้เด็กๆเติมออ่างเป็นเพื่อนนะคะ เช่นพยัญชนะต้นคือตัวจอจาน พยัญชนะต้นมีจอจานก็ต้องเขียนออ่างเป็นเพื่อนค่ะ ประสมกับสระอินะคะ สระอิแยกออกมาแล้วก็เอาออ่างมาเป็นเพื่อนเหมือนกันค่ะ ส่วนตัวสะกดของเราวันนี้ มาตราตัวสะกดแม่กบ แม่กบมีบอใบไม้สะกด เมื่อได้ตัวสะกดมาแล้วก็เขียนออ่างมาเป็นเพื่อนเหมือนเดิมค่ะ อย่างตัวอย่างนี้นะคะ จิบ จอ อิ บอ จิบ เด็กๆฝึกอ่านตามได้เลยนะคะ ยิบ ยอ อิ บอ ยิบ ยิบ ยอ อิ บอ ยิบ งึบ งอ อึ บอ งึบ งึบ งอ อึ บอ งึบ ทุบ ทอ อุ บอ ทุบ ทุบ ทอ อุ บอ ทุบ ดุบ ดอ อุ บอ ดุบ ดุบ ดอ อุ บอ ดุบ เมื่อเด็กๆฝึกอ่านกันไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆมาทำงานมีทั้งหมด 5 ข้อค่ะ โดยการโยงเส้นไปหาการสะกดคำให้ถูกต้อง ฝึกอ่านอีกรอบนะคะ จิบ จอ อิ บอ จิบ เด็กๆโยงเส้นมาหาคำว่าจอ อิ บอ การเขียนสะกดคำเขียนแบบไหนโยงมาให้ถูกนะคะ ยิบ ยอ อิ บอ ยิบ งึบ งอ อึ บอ งึบ ทุบ ทอ อุ บอ ทุบ ดุบ ดอ อุ บอ ดุบ สำหรับคาบวิชาภาษาไทยวันนี้เด็กๆเขียนลงไปในสมุดรายวิชาภาษาไทยนะคะ แบบฝึกหัดง่ายๆวันนี้ 5 ข้อ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ